TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อ พัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับคุณอ๋อสวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณฟังไปเปิดบันทึกย้อนวันวานกัน กับเรื่องราวของจากวัดใหญ่ถึงหน้าพระเมรุนะคะอาจารย์คะ
ถูกต้องครับก็เนื่องด้วยมีโอกาสนะครับได้ไปขึ้นขบวนรถด่วน Blossom Express นะครับท่านผู้ฟังคุณอ๋อคงจะเห็นนะขบวนรถไฟที่เป็นสีแดงๆที่เราได้รับการบริจาคมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ทำการปรับปรุงซะโอ้โหดีมากเลยอันนี้ก็เผอิญได้ไปนั่งดูนะครับก็เป็นการเปิดไปเที่ยวเส้นทางประวัติศาสตร์โดยขบวนรถ Blossom Express นะครับกรุงเทพไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระหว่างทางเนี่ยก็ก็มีการเอ่อแล่นแล้วก็มีการบรรยายความรู้ไปจนถึงที่หมายเนี่ยเราก็ลงที่อยุธยาแล้วเราก็ต้องไปนั่งรถที่เป็นเอกลักษณ์ของการที่อยุธยาคุณหมอลองเดาที่ว่ารถอะไรเราลงจากรถไฟแล้วรถที่เขา transfer จากสถานีไปตามวัดต่างๆลองเดาสิครับเป็นเอกลักษณ์เลยถ้าใครไปอยุธยาจะต้องไปนั่งรถแบบนี้ถึงจะถึงอยุธยาตุ๊กตุ๊กหน้ากบ
อ๋อเออเออเออใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ไหมฮะอย่างเช่นถ้าเกิดเราถ้าเราไปที่เมืองนนท์ใช่ไหมท่านฟังครับก็จะเป็นรถแบบเป็นสามล้อสามล้อถีบใช่ไหมถ้าไปแถวสระแก้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์สามล้อเห็นไหมถ้าเป็นสุโขทัยก็เป็นรถสองแถวแบบรถหกล้อที่เป็นต่อข้างหลังเป็นไม้ทีนี้มาอยุธยาเนี่ยเราก็ต้องนั่งรถตุ๊กตุ๊กเป็นรูปกบโอ้คณะเราก็นั่งรถตุ๊กตุ๊กเป็นรูปกบครับผู้ฟังนั่งกันไปจากสถานีอยุธยาผ่านสถานที่หนึ่งที่เรารู้จักกันดีในวงการคือเจดีย์นักเลงก็คือเจดีย์สามปลื้มแล้วก็ข้ามแม่น้ำป่าสักเข้ามาในเกาะเมืองอยุธยาแต่ก่อนจะเข้าเกาะเมืองน่ะก็เออนะมีโปรแกรมว่าเออเรามาเที่ยวเมืองอโยธยาก่อนดีกว่าคณะก็เลยย้อนกลับมาไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับซึ่งเป็นการเที่ยวแบบเป็นลำดับขั้นตอนตามไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์วัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยตั้งอยู่นอกเกาะเมืองอยุธยานะครับอยู่ตรงหน้าแม่น้ำป่าสัก นะครับกับแม่น้ำเจ้าพระยามาเจอกันตรงนั้นคือพนัญเชิงกระเถิบมานิดหน่อยด้านหลังก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลวัดนี้เนี่ยท่านผู้ฟังครับมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาเก่าแก่ตั้งแต่ครั้งต้นกรุงศรีอยุธยาแล้วเพราะว่าได้เรียนในตอนต้นแล้วว่าฝั่งตรงสถานีรถไฟอยุธยาเนี่ยเป็นเขตเมืองเก่าอโยธยาซึ่งมีวัดที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับอย่างเช่นวัดใหญ่ชัยมงคลวัดกุดีดาว วัดมเหยง วัดอโยธยา
ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปท่านหนึ่งที่เป็นตัวอย่างคือวัดใหญ่ชัยมงคลซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเป็นที่จำพรรษาและจำศีลนะฮะของพระภิกษุสงฆ์ที่ไปจาริกแสวงบุญจากลังกาประเทศ ในตอนนั้นลังกาประเทศน่ะเป็นจุดศูนย์รวมของศาสนาพุทธลัทธิลังกาวงศ์นะครับแล้วก็เรามีการแลกเปลี่ยนศาสนาพุทธฝ่ายเถรวาทกันระหว่างลังกาวงศ์กับสยามวงศ์นะครับจะมาเด่นชัดมากขึ้นในการแลกเปลี่ยนของลัทธิลังกาวงศ์สยามวงศ์ในตอนปลายกรุงศรีอยุธยาคือสมัยรัชกาลของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศวันนี้จึงตั้งขึ้นตั้งแต่ต้นกรุงศรีอยุธยาเป็นที่พำนักของพระภิกษุพวกนี้ที่มาจากลังกา อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วัดนี้เป็นที่รู้จักแล้วก็ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นเนื่องจากเป็นเจดีย์ที่สูงใหญ่มากเลยถ้าเราไปที่อยุธยาเนี่ยเราจะพบเจดีย์ขนาดสูงใหญ่กลางทุ่งเลยอยู่สองแห่งท่านผู้ฟังครับแห่งหนึ่งคือที่นี่แหละวัดใหญ่ชัยมงคลอีกแห่งหนึ่งคือเจดีย์ภูเขาทอง ที่ทุ่งลุมพีนะทุ่งลุมพีถ้าเราสังเกตให้ดีเจดีย์สององค์นี้มีความเอียงนะเนื่องจากมีความทรุดด้วยเนื่องด้วยอาคารที่มีความเก่าแก่แล้วก็ มีการบูรณะมีการสร้างเสริมเติมแต่งคนละสมัย กรณีของวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยเป็นวัดที่อยู่นอกเมืองเป็นที่จำพรรษาของสำนักสงฆ์สายป่าแก้ว
ค่ะ
สำนักสงฆ์สายป่าแก้วเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์สายป่านะครับมีความเอ่อมีความเอ่อเคร่งครัดเรื่องของวัดปฏิบัติในการกรรมฐานธุระเป็นอย่างดีนะครับพอมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเหตุการณ์หนึ่งคือเหตุการณ์ยุทธหัตถีชนช้าง ในรัชกาลของสมเด็จพระนเรศมหาราชสมเด็จพระนเรศวร ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับซึ่งในหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องรู้จักสถานที่สำคัญที่เรียกว่าหนองสาหร่าย นี่มันมีปัญหาทางประวัติศาสตร์ว่าไอ้ไอ้สถานที่ที่มีการชนยุทธหัตถีเนี่ยมันที่ไหนกันแน่เพราะว่ามีสถานที่อยู่สองสถานที่ใช้ชื่อตำบลเหมือนกันมีเจดีย์เหมือนกันมีโบราณวัตถุที่ขุดพบจากการชนช้างยุทธหัตถีเหมือนกันก็คือบ้านหนองสาหร่ายดอนเจดีย์สุพรรณบุรี
ค่ะ อืม
กับบ้านหนองสาหร่ายพนมทวนกาญจนบุรีคุณหนอเคยไปที่ไหนมาบ้างครับ
เออ ยังไม่เคยไปที่ไหนเลยอาจารย์
โอ้ถ้ามีโอกาสต้องไปนะครับอย่างเช่นที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีก็จะมีงานประจำปีมีงานกาชาดสนุกมากเลยนี่มันน่าแปลกใจมากคือสถานที่สองแห่งนี้ชื่อหนองสาหร่ายเหมือนกันเจดีย์มีเหมือนกันไปอันว่าเราก็ให้ความรู้สึกว่ามากลับสุพรรณบุรีก่อนละเพราะว่าเจดีย์ใหญ่นะแล้วก็มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศอยู่ด้วยนะครับแล้วทุกปีเนี่ยเมื่อมีงานเฉลิมฉลองวันยุทธหัตถีเนี่ยก็จะมีองคมนตรีนะก็เป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาด้วยเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ชนช้างยุทธหัตถี หลังจากชนช้างแล้วเนี่ยก็มีการสร้างอนุสาวรีย์ที่ระลึกสมัยก่อนคือสร้างอนุสาวรีย์วัดใหญ่ชัยมงคล นี่คือที่มาของการจารึกประวัติศาสตร์ว่าเกิดจากเหตุการณ์ชนช้างที่ยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ชาติไทยจึงสร้างอนุสาวรีย์และใช้ชื่อว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ใหญ่เทมงคลนะครับเมื่อท่านผู้ฟังมาถึงที่สถานีนี้นะวัดนี้นะครับก็จะพบกับโบราณสถานมากมายเช่นพระนอนพระวิหารพระอุโบสถเจดีย์ทีนี้เรามาดูรูปแบบของเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่มากสูงมากนะครับสูงมากเลยเป็นรูปแบบทรงเจดีย์ที่ตอนนี้มีเหลืออยู่เฉพาะแบบนี้คุณอ๋อเพียงแค่สามแห่งเท่านั้น
ค่ะ อืม
คุณอ๋อเคยไปวัดใหญ่ชัยมงคลไหมครับ
เอ่อ เคยไปค่ะ
เคยไปตอนไหนครับเวลาของวันเช้ากลางวันเย็น
เอ่อ กลางวันค่ะ
ร้อนไหมครับ
มากเลยค่ะ
<laughs> นี่ตอนผมไปนะอยุธยาเป็นแอ่งกระทะท่านผู้ฟังครับร้อนมากเพราะฉะนั้นเวลาผมนำเรื่องต่างๆเรื่องราวต่างๆมาพูดเนี่ยเราต้องไปเช้ากับตอนบ่ายแก่ๆเย็นๆอากาศจะดีถ้าอากาศร้อนมากมันจะมันจะไม่มันจะไม่ appreciate ทีนี้เรามาเข้าไปตอนสายๆเราเจอเจดีย์ขนาดใหญ่สูงมากเลยเจดีย์รูปทรงแบบนี้เป็นเจดีย์รูปทรงแบบอโยธยาแท้ซึ่งจะขึ้นรูปด้วยฐานสี่เหลี่ยม
ค่ะ
บนฐานสี่เหลี่ยมจะประกอบไปด้วยเจดีย์ระฆังเล็กๆประจำมุมสี่ทิศ จากนั้นจะขึ้นรูปด้วยฐานเจดีย์แปดเหลี่ยม แล้วก็ต่อด้วยองค์ระฆัง ต่อจากองค์ระฆังก็กลายเป็นบัลลังก์ ต่อจากบัลลังก์เป็นก้านฉัตรไม่มีเสาหาร ต่อจากเสาหารขึ้นไปก็เป็นปียอดเป็นปล้องเป็นปล้องเป็นปล้องแล้วขึ้นไปก็เป็นปียอดปล้องไฉนหยาดน้ำค้าง ที่เล่ามาละเอียดละอ่อนเนี่ยเกี่ยวกับสัดส่วนและองค์ประกอบของเจดีย์อ่ะนี่คือแพทเทิร์นรูปแบบเจดีย์อโยธยาที่ในประเทศไทยถ้าจำไม่ผิดตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่สามแห่งเท่านั้นนะครับเคยมีคนให้เครดิตว่านี่คือรูปทรงของราชินีเจดีย์ไทยด้วยโดยการเดินสำรวจนะครับซากโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆที่ขุดพบโดยท่านนอนณปากน้ำมีอยู่สามวัดวัดหนึ่งก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลนี่แหละใหญ่โตมโหฬารมากเลยไปดูซะยิ่งใหญ่มากสองวัดพระรูปจังหวัดสุพรรณบุรีสามวัดพระแก้วเมืองสรรบุรีจังหวัดชัยนาท ถ้าผู้ฟังเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ตรงกลางช่องเจดีย์ก็มีอัฒจันทร์ทางขึ้นโถงสูงใหญ่อลังการมาก
ค่ะ
แล้วก็มีการแวดล้อมไปด้วยพระพุทธรูปตามระเบียงคดต่างๆตรงบริเวณด้านหน้าของพระมหาเจดีย์เนี่ยมีการประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง คุณอ๋อลองเดาซิทำไมต้องเป็นพุทธชินราชจำลองที่วัดนี้
เอ ไม่แน่ใจค่ะ
เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรหรือพระนเรศของเราเนื่องจากท่านเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุโขทัย
ค่ะ
ราชวงศ์สุโขทัยดั้งเดิมเนี่ยมีถิ่นพำนับเดิมอยู่ที่เมืองสองแควชัยนาทพิษณุโลก เพราะฉะนั้นใครก็รู้จักว่าไปพิษณุโลกต้องไปไหว้ใครครับพุทธชินราชถูกไหมครับ
อาใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อวัดเนี้ยเป็นวัดที่ระลึกถึงการรบชัยชนะที่ยิ่งใหญ่จึงมีการอัญเชิญประดิษฐานพุทธชินราชจำลองอยู่ที่วัดนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าใครมาที่อยุธยาเนี่ยก่อนจะข้ามไปเกาะเมืองอ่ะเรามาดูที่ฝั่งเมืองอโยธยาก่อนมาดูที่วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วก็ตรงบริเวณนั้นนี่นะครับก็สามารถจะเดินทางไปวัดโบราณอีกหลายวัดได้เลยซึ่งเมื่อตอนต้นรายการได้พูดไปแล้วมีหนึ่งวัดนะซึ่งซึ่งไม่ได้เอ่ยถึงเดี๋ยวครั้งต่อไปจะพูดคือวัดพนัญเชิงพนัญเชิงนี่คือตัวอย่างของวัดแรกคณะของเราก็นั่งรถตุ๊กๆหน้ากบมาแหละซึ่งเป็นเอกลักษณ์ถ้าใครไปอยุธยาทางรถไฟจะเห็นจอดอยู่เรียงรายเต็มไปหมดเลยนะครับก็นั่งข้ามแม่น้ำป่าสักไปโดยมีสะพานสำคัญอยู่สามอยู่สามสะพานนะครับตอนนี้เราข้ามแม่น้ำป่าสักแปลว่าเราเข้าอยุธยาทางด้านทิศตะวันตกของเกาะเมืองสะพานเก่าแก่อยู่ตรงกลางตอนนี้ที่ผมไปเนี่ยมีการซ่อมแซมคือสะพานปรีดีธำรงเพราะว่าเป็นสะพานที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ของพระท่านปรีดีพนมยงค์แล้วก็มีสะพานสร้างใหม่สองสะพานคู่กันก็คือสะพานพระนเรศกับสะพานเอกาทศรสซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นพี่น้องกันและมีความยิ่งใหญ่ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็แล่นรถตุ๊กๆหน้ากบไปถึงวัดหน้าพระเมรุโดยผ่านออกเกาะเมืองไปอีกทางด้านทิศเหนือแต่ข้ามแม่น้ำลพบุรี
ค่ะ
แม่น้ำลพบุรีตรงบริเวณทางด้านเหนือของเกาะอยุธยาเนี่ยท่านผู้ฟังครับเป็นแม่น้ำที่ขุดด้วยมือคนเนื่องจากแม่น้ำลพบุรีเดิมจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังเขาไหลออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องไหลไปลงกับแม่น้ำป่าสักตรงบริเวณที่เรียกว่าหัวรอหัวรอหัวรอคืออะไรใครๆก็รู้หัวรอถ้าคนอยุธยาคืออะไรเป็นสถานเป็นสถานที่ที่เป็นตลาดเป็นชุมชนการค้ามารอจับจ่ายสินค้าค้าขายกันแต่โบราณซึ่งตอนนี้ก็มีตลาดแบบดั้งเดิมโบราณยังคงอยู่ตรงนั้นนะครับปรากฏว่าสมัยต่อมาเนี่ยเขาก็มีการขุดแม่น้ำลพบุรีจากเดิมที่ลงแม่น้ำป่าสักให้เอี้ยวอ้อมมาทางเหนือเพื่อจะลงแม่น้ำเจ้าพระยาทางฝั่งทิศตะวันตกเพื่อให้อยุธยาเป็นเกาะ โดยมีน้ำล้อมรอบน้ำล้อมรอบ
ค่ะ อืม
คณะของเราก็เลยข้ามออกเกาะเมืองเมื่อกี้เราเข้าทางเกาะเมืองทางทางทางด้านทิศเอ่อทางทางทิศตะวันออกเข้าก็ขับรถขับไปขับมาชมวิวสวยงามมากเลยก็ข้ามไปนอกเกาะเมืองนะทางทิศเหนือไปวัดหน้าพระเมรุวัดหน้าพระเมรุเนี่ยเมื่อเราข้ามเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีคลองสำคัญคลองหนึ่งอยู่ข้างๆหน้าวัดหนอลองเดาซิคลองอะไรถ้าเดาไม่ได้ลองตอบซิเกี่ยวกับละครเรื่องหนึ่งที่กำลังอินเทรนด์มากตอนนี้
<chuckles>
แม่ยั่วเมืองศรีสุดาจันทร์
ดูอยู่นะอาจารย์ แต่จำชื่อคลองไม่ได้
นั่นน่ะสิครับเห็นไหมใช่ซึ่งซึ่งผมก็รับได้นะเป็นละครดูสนุกแต่ผมว่าสิ่งที่เป็นผลดีคืออะไร ผมก็ไม่เอาจริงจังเขามากแต่ผมแต่ผมให้เครดิตเขานะอย่างน้อยคุณอ๋อท่านผู้ฟังครับให้คนได้รู้จักประวัติศาสตร์มากขึ้น
ค่ะ อา
ให้คนได้เที่ยวอยุธยามากขึ้นให้เงินที่ได้จากการเล่นละครมาจับจ่ายสินค้าซื้อสินค้าเที่ยวเมืองเรามากยิ่งขึ้นนะครับตรงตรงหน้าวัดหน้าพระเมรุน่ะมีคลองคลองหนึ่งชื่อว่าคลองสระบัว
อา
คลองสระบัวเนี่ยถ้าใครอ่านประวัติศาสตร์ไปดูหนังไปเรื่อยๆเนี่ยคือคลองที่แม่ยมเมืองศรีสุดาจันทร์ท่านถูกตามได้และถูกตัดสินประหารชีวิตในคลองนั้น
ค่ะ
ในคลองนั้นและถ้าเราแล่นเรือหรือนั่งรถเข้าไปในคลองนั้นน่ะเราจะเจอวัดที่ในในสื่อต่างๆจะบอกว่าวัดแร้งคุณอ๋อเคยได้ยินชื่อไหมวัดแร้ง
ค่ะ เคยได้ยินค่ะ
วัดแร้งอ่าวัดแร้งเนี่ยเป็นวัดที่เขาว่าเป็นที่ปลงศพของแม่ยูเมืองศรีสุดาจันทร์นะครับบอกเอ่อที่ที่เอ่อไอ้ปราบดาภิเษกนะฮะคนรักของท่านสู่พระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์ก็มีมีสภาพคลองเนี่ยอย่างว่าประเทศไทยนะเราไม่ได้ค่อยเก็บหลักฐานทางประวัติศาสตร์คลองสระบัวเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ไปกับคนที่รู้คุณอ๋อไม่รู้เลยว่าเป็นคลองนะเพราะหญ้ามันขึ้นรกหมดเลย
อ๋อ
เพราะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดใครไปที่วัดหน้าพระเมรุเนี่ยข้ามเข้าวัดปุ๊บมองขวามือไว้มองขวามือไว้นะจะเป็นคลองสระบัวซึ่งเป็นคลองของทางทางด้านประวัติศาสตร์ทีนี้คณะของเราก็เข้าไปสู่วัดหน้าพระเมรุ วัดหน้าพระเมรุนี้เป็นฐานที่ตั้งทัพของกองทัพแม่ทัพพม่าที่ใช้ตีกรุงศรีอยุธยาแตกในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ จนมีหลักฐานว่าเหลือเอาไว้ให้ชนไทยรุ่นหลังได้ดูเพียงแค่หนึ่งวัดวัดนี้จึงเป็นวัดที่รอดพ้นจากการเสียกรุงครั้งที่สองในปี สองพันสามร้อยสิบ นั้นแล้วก็ยังคงเหลือวิหารอุโบสถที่น่าสนใจสิ่งหนึ่งที่มาดูวัดหน้าพระเมรุคุณอ๋อว่าดูอะไรครับ พระทรงเครื่องคุณอ๋อเคยไปวัดนี้ไหมครับ
อ่า วัดนี้ไม่เคยค่ะ
โอ้มีโอกาสต้องไปท่านผู้ฟังมีโอกาสต้องไปอยู่อยู่ใกล้ๆกับวังโบราณวิทยาเลยนะครับวัดหน้าพระเมรุเนี่ยสิ่งที่คนดูคืออะไรพระอุโบสถตกท้องช้าง
อืม
แล้วเป็นแล้วเป็นแบบลูกกงมหวดแบบคือเขาไม่มีหน้าต่างนะเป็นลูกกงมหวดที่รับพนาการมาจากเขมรนะครับแล้วรูปทรงของฐานคือหน้าเชิดหลังเชิดตรงกลางอ่อนตกท้องช้างหรือท้องสำเภามีนัยยะทางประวัติศาสตร์ศิลปะว่าเหมือนเราเข้าไปในเรือสำเภาผ่านห้วงวัฏสงสารไปสู่นิพพาน อันเป็นเอกลักษณ์ของการสร้างสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาตกท้องช้างเนี่ยหรือท้องสำเภานะนิยมมากอยุธยาตอนกลางถึงตอนปลายถ้าใครอยากดูที่นี่ไปที่นี่มีที่หนึ่งท่านผู้ฟังคุณอ๋อลองเดาซิจังหวัดไหนถ้าเกิดอยากไปที่อยุธยามีชีวิตต้องมีหนึ่งจังหวัดที่คุณต้องไปใกล้กรุงเทพเลยราชบุรีไปหนึ่ง
เลยราชบุรี
เพชรบุรี
อ๋อ ค่ะ
อ่าเพชรบุรีเนี่ยเพชรบุรีจะมีพระอุโบสถแบบตกท้องช้างแบบหน้าเมรุเยอะมากนะครับเมื่อเราเห็นพระเอ่อพระอุโบสถหลังใหญ่มากเลยสิ่งที่ต้องดูคืออะไรหน้าบัน
อืม
หน้าบันของพระวิหารวัดหน้าพระเมรุเนี่ยเป็นการแกะสลักไม้ที่สุดยอดมากคือนารายณ์ทรงครุฑประดับด้วยเทพชุมนุมอ่อนช้อยมากพระนารายณ์ก็เปรียบเสมือนของพระกษัตริยาธิราชเจ้าทรงครุฑยุทธนาคหมายถึงท้องฟ้ากับน้ำและบริเวณโดยรอบนั้นมีการแกะสลักเทวดามาชุมนุมแสดงความยิ่งใหญ่ยินดีโอ้โหเขาผูกลายแกะสลักลงรักปิดทองล่องชาติสวยงามมากแล้วกรอบของหน้าจั่วก็งดงามพลิ้วไหวงดงามสวยมากและตรงด้านหน้าก็มีมุกเด็ดเชิดออกมาอันนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่มากนะครับพอเราเข้าไปในพระอุโบสถอ่ะเราก็จะเจอพุทธรูปทรงเครื่องของวัดหน้าพระเมรุอันนี้เป็นพุทธรูปทรงเครื่องที่มีแนวคิดเรื่องของพระจักรพรรดิราชหรือเรียกว่าปางปากพญามหาชมพูบดีก็คือใส่เครื่องทรงใส่มงกุฎใส่เสื้อนะครับใส่พระธรรมรงค์ใส่ทับสวงใส่พหุรัตน์ใส่สนับเพลางดงามมาก
ค่ะ
มีคติความเชื่ออยู่สองอยู่สองนัยยะก็คือตามความเชื่อของพระจักรพรรดิราชก็คือใหญ่ทั้งอาณาจักรและศาสนาจักรอีกความเชื่อหนึ่งมาจากความเชื่อของคัมภีร์โบราณชาดกที่ชื่อว่าปางป่าพญามหาชมพูบดีทีนี้จะพูดให้คุณออกให้ทุกฟังเข้าใจว่าถ้าเราเจอพระทรงเครื่องใส่เครื่องทรงต่างๆถ้าพูดให้วัยรุ่นเข้าใจคืออ
อืม
cเซสซอรี่เยอะๆเนี่ยนะแล้วก็จะคุ้นพระแก้วมรกตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ที่เป็นการเปลี่ยนเครื่องทรงนะเมื่อไม่กี่วันนี้ล้นเกล้ารัชกาลที่สิบก็เสด็จพระราชดำเนินเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นฤดูหนาวเป็นอาณัติสัญญาณว่าประเทศเราเริ่มต้นฤดูหนาวกันแล้วอันนี้คือพระทรงเครื่องมือหรือแม้แต่ภายในพระอุโบสถวัดพระแก้วก็จะมีพระทรงเครื่องเต็มไปหมดเลยแต่อันนั้นสมัยกรุงเทพท่านผู้ฟังคุณอ๋อเราเรียกว่าทรงเครื่องใหญ่แต่วัดหน้าพระเมรุเรียกว่าทรงเครื่องเฉยๆทรงเครื่องใหญ่ก็ใหญ่สมตัวคืออะไรอลังการงานสร้างยิ่งใหญ่มากอันนี้ก็สามารถไปดูเปรียบเทียบได้ที่วัดหน้าพระเมรุกับที่วัดพระแก้วเป็นต้นนะครับนอกจากนั้นแล้วเมื่อเราเข้าไปในพระอุโบสถแล้วให้ทุกคนแหงนหน้าขึ้นไปที่เพดานพระอุโบสถแม้ท่านออกถ้าเคยไปจะต้องเห็นตามผมก็คือเขามีการแกะสลักเพดานเป็นดาราดอกบัวงดงามมากอายุห้าหกร้อยปีหาดูไม่ได้แล้วนะครับปิดทองล่องชาติประดับกระจกเกลียบสวยงามมากเลยถ้าลองนึกภาพสิลองนึกภาพสินี่คือวัดธรรมดานะที่เหลืออยู่แล้ววัดที่ผ่านศึกสงครามจนไฟไหม้หมดอลังการจะขนาดไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะมันมันยิ่งใหญ่มากเลยอยุธยาคือความอลังการเวอร์วังมากเลยอันนี้คือส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นของพระอุโบสถจากนั้นข้างๆเนี่ยอยู่ข้างๆถ้าเราหันหน้าเข้าพระอุโบสถนะผู้ฟังขวามือจะมีวิหารเล็กๆอยู่หลังหนึ่งเล็กมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นวิหารน้อย
อืม
วิหารเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธคันธาราชสมัยทวารวดีซึ่งขุดได้หลายองค์บริเวณริมถนนเพชรเกษมตรงวัดหน้าพระเมรุแต่เป็นจังหวัดนครปฐมคุณอ๋อเคยสังเกตนะคนไม่ค่อยสังเกตหรอกเคยเคยรู้ไหมว่านครปฐมมีวัดหน้าพระเมรุ
อืม ไม่เคยค่ะ ไม่ทราบค่ะ
มีและพอย้ายมาอยุธยาก็ชื่อวัดหน้าพระเมรุเช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านผู้ฟังหรือคุณอ๋อขับรถไปนครปฐมเนี่ยมันจะมีวัดหน้าพระเมรุอยู่ในตัวเมืองเลยริมเพชรเกษมเลยวัดนั้นน่ะเป็นวัดที่พบพระพุทธรูปคันธาราชปางประทับห้อยพระบาทแบบทวารวดีอยู่หลายองค์ด้วยกัน ขุดออกมาอยู่ที่พระปฐมเจดีย์สององค์นะครับอยู่ที่มิวเซียมแห่งชาติพระนครหนึ่งองค์ซึ่งเดิมทีเดียวน่ะเขาตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาแต่ตอนนี้พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาเขาซ่อมคุณผู้ฟังเขาก็เลยย้ายมาตั้งที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติกรุงเทพไปดูซะนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นหินสีเขียวอยู่ที่วิหารน้อยนี่เลยไปดูซะสวยงามมากแต่แต่รู้ไหมครับแต่อะไร
ค่ะ แต่อะไรคะ?
พระหัตถ์องค์นี้หักทั้งคู่
อืม
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วแบบพระพระพุทธรูปสมัยทวารวดีถ้าฟังนึกภาพตามผมนะคุณอ๋อนั่งเก้าอี้เดเบสโซฟาขาห้อยโอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นพระหัตถ์หนึ่งจะทำมุทราวิกันตกะก็คือกรีดเป็นธรรมจักรพระหัตถ์หนึ่งจะหงายขึ้นหมายถึงการให้ธรรมะทุกองค์ที่ผมพูดมาสี่ห้าองค์ที่ขุดได้ที่วัดเออหน้าพระเมรุนครปฐมอ่ะพระหัตถ์อยู่ครบหมดยกเว้นองค์นี้องค์เดียวที่เป็นหินสีเขียววัดหน้าพระเมรุยาที่พระหัตถ์ทั้งสองข้างหักแล้วการต่อมาเขาก็มีการบูรณะโดยไม่มีเหลืออยู่แล้วนะครับที่มือทำมุทราธรรมจักร
ค่ะ
อีกมือหนึ่งหงายขึ้นประทานพรแต่เป็นมือประกบที่พระชานุที่หัวเข่าแบบปกติไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถ้าคุณอ๋อท่านผู้ฟังมีโอกาสไปเฝ้าดูของจริงจะเห็นว่าจะมีงานซ่อมตรงตรงตรงข้อศอกของพุทธรูปเห็นปรากฏอยู่โอ้โหเขาแต่องค์ยิ่งใหญ่สวยงามมากเลยนะครับเป็นหินสีเขียวแล้วก็มีการสลักสลาด้วยเครื่องลวดลายต่างๆสมัยทวารวดีนะครับเช่นลายถักกูดลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับงดงามมากแต่พระกรได้หักไปและวิหารน้อยหลังเนี้ยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามภายในดั้งเดิมนะท่านผู้ฟังถ้าเข้าไปเนี่ยโอ้โหจิตรกรรมฝาผนังสวยมากแต่ยังว่าท่านผู้ฟังครับบ้านเราเป็นร้อนชื้นอากาศร้อนฝนแล้วคนเราก็เข้าไปไม่ได้ระมัดระวังมันลบเลือนไปมากกว่า
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าตอนนี้เข้าไปในวิหารน้อยเห็นพุทธรูปอลังการไหมก็ยังเห็นอยู่แต่ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วาดสมัยรุ่นเก้ารอสามอะลบเลือนไปมากแล้วทีนี้ก่อนจะดูพุทธรูปก่อนจะดูภาพเนี่ยวิหารน้อยเนี่ยเป็นหนึ่งในสองสถานที่ที่เป็นสิ่งที่อยุธยาไปคุณต้องเห็น บานประตูวิหารน้อยเป็นหนึ่งในสองบานประตูที่แกะสลักด้วยมือคนที่วิจิตรบรรจงอันดับต้นๆของอยุธยา
อืม
บานประตูหนึ่งบานที่สวยงามมากก็คือวัดพนัญเชิง ถ้าผู้ฟังเคยไปแล้วก็จะไปห่อห่มผ้าใช่ไหมหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีโอกาสน้อยมากคุณหนอที่จะไปถ่ายยืนถ่ายรูปตรงหน้าพระพักตร์เพราะคนเยอะ ผมเคยเล่าในรายการนี้แล้วว่าที่ที่บานประตูวิหารหลวงพ่อโตพระเออพระปรินายกเนี่ยแกะสลักด้วยกระหนกก้านขดงดงามมากซึ่งทางวัดเขาก็รู้ว่าเป็นของเก่านะเขามีอะคริลิกเป็นพลาสติกกั้นเพื่อไม่คนไปจับ อีกบานประตูหนึ่งที่สวยงามมากคือที่นี่เลยครับผู้ฟังครับคือบานประตูพระวิหารน้อยซึ่งอยู่ทางด้านข้างด้านขวาของพระอุโบสถวัดหน้าพระเมรุแกะสลักสวยงามมากสมัยรัชกาลรัชกาลที่สามนะครับสถานที่แห่งนี้แกะสลักด้วยเทคนิคแกะสลักปิดทองล่องชาติประดับกระจกเกลียบแล้วก็ภายในภายภายด้านนอกของบานประตูซ้ายขวาเนี่ยจะมีการประดับประดาด้วยลายปูนปั้นแบบจีนซึ่งเรากำหนดอายุทางศิลปะได้ว่าน่าจะสร้างขึ้นเพื่อจะครอบพระพุทธรูปแบบคันธาราชสมัยทวารวดีในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สามเพราะล้นเกล้ารอสามนั้นทรงนิยมพระราชนิยมศิลปะแบบจีนได้เห็นเด่นชัดมากก็คือมีค้างคาวเพราะฉะนั้นวัดเนี้ยถ้าท่านผู้ฟังหรือคุณอ๋อมีโอกาสไปก็ขออยากจะให้ไปเยี่ยมชมดูความยิ่งใหญ่ว่าโอ้โหอันนี้นะเพียงแค่วัดเดียวที่ไม่ถูกพม่าเผาไปนะถ้าที่อื่นเหลือจะขนาดไหนก็เลยนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวสองวัดก็คือทั้งสองวัดเนี่ยท่านผู้ฟังนอกเมืองหมดเลยนะคือวัดเออใหญ่ชัยมงคลก็นอกเมืองทางฝั่งทิศตะวันออกกับวัดหน้าพระเมรุก็นอกเมืองเหมือนกันทางฝั่งทิศเหนือนะครับและมีโอกาสต่อไปจะนำเรื่องราวของวัดต่างๆอยุธยาที่ละเอียดมาเล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ